ตายแล้วตัวละครนิกะเข้ามาแต่อย่างแรกเลยการันตี 3,000 โอเคครับเดี๋ยวก่อนหน้าที่เราจะไปคุยว่าควรสุ่มไม่ควรสุ่มมีหรือไม่ควรมีเนี่ยเอาให้เข้าใจกันดั้งเดิมกันแบบตรงๆก่อนโดยเบื้องต้นดั้งเดิมนิกะเอารูปขึ้นดูก่อนอันนี้เป็นรูปเก่าของเก่านะคือนิกะการันตีอยู่ที่ 3,840 นะครับย้ำ 3,840 หมายความว่ารอบนี้ลดมา800เพชรเลยนะคือแบบฮะโอเคแล้วทีนี้มันมีอะไรต่อครับมีจุดสังเกตอันนี้คือเอาไปรูปเก่าไปเลยเอาแบบเทียบไปเลยทำไมเพราะว่าหลังจากนี้ตัวละคร EX ที่จะมาส่วนตัวเชื่อว่าไม่น่าเกิน 3,000 เพราะ 3,000 คือเรทสูงที่สุดแล้วณเกมที่มีนะตอนนี้ยกเว้นวงเล็บไอตัวสุดท้ายที่มันกำลังจะมาคือโกงแบบชิบหายอ่ะตัว 6 เนี่ยที่มันจะมานะหรือเรียกง่ายๆครับอีกสักประมาณ17 วันหลังจากเนี้ยถ้ามันโกงอาจจะจัดมันอาจจะแพ้อีกรอบนึงก็ได้โอเคป่ะดังนั้นเลยยังไม่มีอะไรการันตีเนาะแต่ให้เข้าใจเลยว่าตอนนี้เพชรน่าจะการันตีขั้นต่ำสุดคือ 3,000 เบ็ดเสร็จเป็นประมาณนี้หมายความว่าถ้าใครมีเพชรสัก 1,000 แบบผมณตอนนี้นะครับย้ำณตอนนี้นะคุณจะได้ตัวหน้าแน่ๆแทบจะ 100% เพราะเดือนนี้เกมแจกเยอะอย่างวันนี้เกมก็แจกแล้ว50เพราะตัวละครนิกะเข้าเคลียร์เนาะโอเคหลังจากคุยเสร็จละเป็นยังไงต่อให้เพื่อนๆเข้าใจก่อนเมื่อกี้คือน่าจะการันตีไม่เกิน 3,000 สำหรับตัวหน้าอยากให้เพื่อนๆเข้าใจนะจุดนี้ก่อนโอเคอันดับต่อมาเราจะคุยว่านิกะควรสุ่มหรือไม่ควรสุ่มก่อนโดยเบื้องต้นนะครับก็คืออันเนี้ยสุ่ม20รอบจะได้อันเนี้ย1รอบดังนั้นหมายความว่าทุกๆ 1,000 เราก็คือได้อันนี้1รอบใช่ป่ะ3รอบก็คือ 3,000 ตามที่บอกละในการการันตีเนาะแล้วทีเนี้ยในตู้นะครับก็คือจะมีในส่วนของตัวละครเนี่ยตั้งแต่ฟี่หัวไข่หรืออะไรเงี้ยมีแทบหมดเลยครับแทบหมดทุกตัวเลยยกเว้นไอตัวละครใหม่ที่เพิ่งมาเช่นบูโน่หรืออะไรเงี้ยนะยังไม่มานะครับโอเคทีนี้เป็นยังไงต่อว่าควรสุ่มไม่ควรสุ่มตอบตรงนี้เลยนะนิกะ EX เป็นตัวละครที่ควรต้องมีทุก ID จบนะไม่ต้องถามว่ามีไม่มีมึงมีเลยครับทุก ID เลยเหตุผลทำไมเช่นอย่างก่อนหน้านี้ตอนที่ผมหา ID ช่วงหา ID ผมทำคลิปบ่อยเนาะช่วงนั้นอะหาแนวไหนยังไงทำไมผมถึงหา ID ประมาณนี้ผมพูดเสมอว่า ID ที่ควรจะต้องมี1นิกะ2คิดรอเหตุผลทำไมเอาให้เข้าใจก่อนคิดรอตอนมาใหม่อยู่ 3,200 ตอนนี้ลดมาแล้ว 2,800 แม่งแพงอยู่ดีโอเคป่ะคือเพชรแพงยังไงคือมันไม่น่าลงไปต่ำกว่า 2,000 ถ้าให้ผมพูดคือมันไม่ต่ำกว่านั้นดังนั้นมีไปเลยยังไงก็ดีโอเคนิกะครับตอนแรก 3,800 ตอนนี้แม่งล่อ 3,000 ถามว่าแพงอยู่ดีป่ะแพงอยู่ดีโอเคเพื่อนๆว่ามันถึง 2,000 ไหม มันก็ไม่ได้ <laughs> คือผมเลยย้ำไงเสมอไอ้นิกากับคิดรออ่ะ มีติด ID ไปเลยใช่แม้ว่ามันเล่นไม่ได้อะแต่1เป็น sup ได้2มันแพงมันการันตีแพงอ่ะเพื่อนๆเข้าใจป่ะโอเคป่ะอ่ะแล้วถ้าตอนนี้มีคนถามว่าหา ID ควรหาตัวไหนอ่ะผมเพิ่มอีกตัวอารุจิมาด้วยไหนๆจะหาแล้วอ่ะ1นิกะ2คิดรอ3รุจิเพราะมันมาช่วงเดียวกันเอา3ตัวนี้ติด ID มาก่อนถ้าเป็นไม่ได้1 2 3ติดเพชรมาด้วยอีก 2,000 ถ้าหาได้ซื้อได้เลยอ่ะผมพูดตรงนี้เลยคุณซื้อได้เลยอ่ะเดี๋ยวมีวงเล็บทำไมต้อง 2,000 เมื่อกี้เห็นรูปแล้วใช่ป่ะ แล้วก็ในส่วนของ จิ๊ดไอตัวละครโรเจอร์ที่มัน buff อ่ะผมเชื่อว่าเดี๋ยวมันก็มาเร็วๆนี้แหละมาเดือนนี้อ่ะไม่เดือนนี้ก็เดือนหน้ายังไงแม่งก็มาทำไม 2,000 ก่อนเพราะ 2,000 เนี่ย 1,000 แบ่งให้โรเจอร์ไงโอเคป่ะ 1,000 แบ่งให้มันเลยส่วนอีก 1,000 ที่เหลือคือเก็บพร้อมรวมกับเดือนนี้และเดือนหน้าเพื่อนๆจะได้ 3,000 หมายความว่ามันจะการันตีตัวหน้าด้วยหรือเรียกง่ายๆสมมุติถ้าหาก ID ของคุณวงเล็บแล้วนะ1นิกะ2คิดรอ3รุจิเพชรบวก 2,000 ถ้ามี4อย่างนี้ครบองค์ประกอบคุณจะได้1โรเจอร์หมัดเขียวด้วยกับ2คุณจะได้นิกะไปด้วยในตัวเท่ากับคุณจะได้5 EX ใน ID โดยทันทีแบบเล่นได้ยาวๆทำไมเพราะโรเจอร์หลังจากที่ buff แม่งเก่งชิบหายคือไม่เก่งมันก็ฆ่านิกะได้อยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยหลัง buff อ่ะ โรเจอร์ดั้งเดิมมันลำบากตรงไหนก่อน มันลำบากตรงที่ว่ามันโดนในส่วนของ skill ได้มันติดสถานะได้อะเอาให้เข้าใจกันตรงเนี้ย มันลำบากตรงนั้นครับมันติดสถานะได้แต่ปรับมาใหม่สถานะมันหายถ้าเลือดมากกว่า 50% แล้วทีเนี้ยพอเรามาดูว่าในการเด้งเลือดของโรเจอร์ มีปัจจัยอะไรบ้างโอเคอย่างเรียกว่าแบบทีเลยเนี่ยคือการฆ่า ได้เมื่อไหร่มันจะเด้งเลือดแต่ก่อนเนี่ยเด้ง 15% แต่หลัง buff เด้งมา 30 ก็หมายความว่าตัวละครโรเจอร์แม่งโอ้โหคือเราต้องนับได้ว่าไอการฆ่าและเด้งเลือดอะ ฆ่าง่ายหรือยากฆ่าอีกฝ่ายง่ายหรือยากอะเพื่อนๆเข้าใจปะสมมุติถ้าเอสยามาโตะฆ่าได้เด้งเลือด 30% โอเคเรารู้อยู่แล้วว่าเอสยามาโตะฆ่าง่ายฆ่าอีกฝ่ายง่ายเพราะ skill แม่ง4 skill ยังไงก็ฆ่าได้ดังนั้นเลือดมันเลยเด้งได้ดี แต่ส่วนตัวละครโรเจอร์มันจะเด้งส่วนใหญ่ตรงที่ skill เมื่อไหร่อีกฝ่ายแทบตายทุกตัวอยู่แล้วนิกะ def เต็ม70ก็ตายจริงๆดังนั้นเนี่ยอัพมาใหม่แม่งโกงชิบหายผมเลยบอกว่ามีติด ID ไปเถอะแล้วทีเนี้ยถ้าตัวละครไหนที่จะมาฆ่าโรเจอร์ได้หลัง buff ส่วนตัวมองว่า มันน่าโอ้มันยากมากอ่ะเพราะว่าคือถ้าติดสถานะได้ผมยังพูดได้เหมือนเอสยามาโตะไงโอเคป่ะเช่นสมมุติถ้าเอสยามาโตะนะปัจจุบันตอนเนี้ยมันกันสถานะได้ กันได้นะหรือย่น 80% ก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งผมจะบอกว่าโคตรน่าเล่นเลยอะแต่มันไม่ได้เลยโอเคป่ะแล้วทีเนี้ยไอโรเจอร์อะแม่งสึกแบบเลือดต่ำกว่า 50% คือตัวมันไม่ได้ไก่กานะและแถมเราตีมันอะ ถ้าโจมตีแรงๆเลือดมันเด้งด้วยนะโอเคป่ะก็เหมือนโรเจอร์ล่างวิ่งอะก็คือทุกครั้งที่โดนโจมตีมากกว่า 30% ป่ะ เนี่ย ไหนวะ จำไม่ได้แล้ว คือมันโดนตีมากกว่า 30% ถ้าจำไม่ผิดอ่ะมันจะเด้งเลือดสู้อ่ะ เหมือนตัวแช้งเขียวอ่ะมันฆ่ายากคือฆ่าโคตรยากเลยคือผมไม่รู้จะยังไงกับมันอ่ะดังนั้นก็เลยอยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าตอนนี้เป็นไปได้ควรหา ID อย่างที่บอก หาไปเลยก็ได้เพราะเดือนหน้ายังไงคุณก็ได้หรือมีอีกตัวเลือกหนึ่งก็คือว่าเดือนหน้าค่อยหา ID ทีเดียวเลยเคลียร์เนาะดังนั้นหมายความว่านิกะก็เลยควรสุ่มแบบมีติด ID อันนี้ผมย้ำแล้วนะ มีติด ID ไปเลยไม่เป็นตัวที่ไม่ต้องถามว่าสุ่มดีไหมอ่ะโอเคป่ะคิดรอโอเคสุ่มดีไหมผมจะบอกว่าไม่มีหรือมีก็ได้ยังไม่ได้เสียหายเพราะเรามีตัวละครอื่นแทนเยอะแยะมากมายสำหรับสีน้ำเงินนะครับแต่สีเขียวไม่ใช่นะครับสีเขียวคือนิกะนี่มึงไปหมดเลยอ่ะซับโซออนซับพาราบิเซีย คือหมดอ่ะทั้งหมดอ่ะถ้าให้ผมพูดตัวไหนทำ boost 3สุดได้ก็นิกะนี่แหละตัวแรกครับมันเล่นได้ด้วยนะ main เล่นได้ sup เล่นได้เหรียญแม่งก็ใช้ได้ก็เลยไม่รู้จะพูดอะไรกับมันอยากบอกว่า มีไปเถอะไม่ต้องคิดเยอะโอเคหลังจากพูดเสร็จแล้วก็เดี๋ยวเล่นให้ดูกันบ้างนะครับว่านิกะนะ patch ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างเนาะแต่โดยเบื้องต้นให้เห็นก่อนว่าของผม ID sup มันไม่ได้เยอะนะครับอยู่ที่ประมาณ138โดยประมาณนี้ไม่เยอะนะย้ำก่อนว่าไม่เยอะโอเคแต่เดี๋ยวเล่นให้ดูว่ามันไหวไม่ไหวยังไงต้องคุยก่อนว่านิกะมันเป็นสายกลาง กลางที่สุดในเกมละใครมากูพอรับมือได้บ้างแต่บางคนบอกว่านิกะไม่เห็นเก่งเลยไปตีน้องงูก็ตีไม่เข้าผมก็อยากบอกว่านิกะเป็นโล่ครับนิกะ ไม่ใช่หมัด <laughs> ครับมันเป็นโล่ฮะดังนั้นก็เน้นที่เราเล่นเนี่ยก็คือเราอาจจะไปตุ๋ยเขาได้บ้าง ในจังหวะที่ไม่มีคนอ่ะก็ตุ๋ยไปเลยแต่ว่าถ้าแบบมันมีก็อย่าไปตุ๋ยอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างตัวละครล็อบรุจินิกะแม่งก็สู้ได้เห็นป่ะอ่ะโซโลโอเคก็พอไหวอยู่บ้างแต่ถามว่าถ้าใครใส่เซตเหรียญที่ผมเคยใส่แต่ก่อนเนาะเป็นคิงอีเวนต์อุลติอีเวนต์แล้วก็ไคโดหมัดเขียว skill 1คุณจะไวมากและทุกครั้งที่ใช้ skill แม่งเป็นอมตะในตอนที่ใช้ดังนั้นก็หมายความว่ามันเลยเป็นตัวละครที่อมตะเยอะโคตรๆถ้าหากมีเซตนั้นได้ก็ยิ่งดีเนาะเพราะว่าผมเคยเล่นแล้ว ผมว่าตอบโจทย์ เซตนั้นมันตอบโจทย์เนาะโอเค เนี่ยอย่างเงี้ยตัวพ่ออย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปเล่นนะเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นอะโอเคว่าคือเราก็เล่นเท่าที่อะไรวะเนี่ย อีกฝ่ายไม่มาเหรอ โอเค skill ไปก่อน ปึ๊บโอ้แฉง โดดสิจ้าเฮ้ยกูลืมไปเลยมันอยู่ข้างในมันใช้บอร์ดได้ โอเค ตายจ้ะโอเคเรียบร้อยก็คือเนื่องจากว่าเกมนี้ไม่มีใครดึงธงให้นะครับเมื่อกี้ก็เลยไปนั่นเองนะตายเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นป่ะตุ๋ยเลยเนี่ยเห็นป่ะอีกธงอย่างเงี้ยตุ๋ยไปเลยตอนดึงธงดีกว่าล็อกรุจิด้วยซ้ำเหตุผลเพราะว่า มันไม่มีในส่วนของมันเรียกว่ากันเนาะกัน skill ได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขอไปตลบหลังเขาตรงนี้แล้วก็ดึงธงแบบ ยาวๆอยู่แบบยาวๆเท่าที่ได้แล้วกันนะ ถ้าทันนะถ้าทันนะ ปึ๊บดึงแล้วเนี่ยเห็นป่ะอย่างเงี้ย คือเราก็อยู่ไปเลยไม่มีปัญหาเลย อายาโรเจอร์ ปึ๊บขอก่อนโอเค มึงไปก่อนกูจะเอาธงกูจะเอาธงโอ้ก็ให้ธงกูหน่อยดีใจร้ายว่ะ skill โอเค เรียบร้อย ปึ๊บบายหนึ่งทีแล้วก็ปึ้งเด้งเลือด เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยคือมันก็ยังเล่นได้อะมันก็ไม่มีอะไรหรอกอันนี้คือขนาดซับไม่เยอะนะ กูโดนละ ขอขึ้น โดนพ่อช่วยจริงๆต้องเลือกรุจินะเอากันตรงๆละ <laughs> ควรเลือกรุจิมาดึงธงได้จริง แต่ก็นั่นแหละแนวเล่นนี้กะให้ดูอย่างที่บอกว่าเป็นสายกลางสุดเนาะแต่เกมนี้ไม่มีใครดึงธงให้ดังนั้นก็เลย ต้องทำหน้าที่ดึงเองเพราะไม่มีใครดึงให้เลยนะครับถ้ามีคนดึงให้จะเป็นอีกเรื่อง แบบคอยเติมคอยกันมันไม่มีไงประเด็นอะ ยังไงกูก็ต้องเอาธงหน้าบ้านมันอะเพราะว่าฝั่งเราไม่มีวิ่งเห็นปะฝั่งเราไม่มีวิ่งนะครับ โอ้โหโอเด้ง แล้วกูจะเล่นกับมึงยังไง อ่ะขอตีนิดนึง โอเค นิดนึงนิดนึงนิดนึงพอละนิดนึงพอละไปละไปละ ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวบูทมาเดี๋ยวบูทมา รอบูทนิดนึง โอเคไม่ทันว่ะ บูทไม่น่าทันโอเคเดี๋ยวอันนี้ก่อนปุ๊บหนึ่งทีแล้วก็ปึ้งหนึ่งที เนี่ยก็เล่นป่วนไปเลย โอเค ดึงจ้า เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมอุ้ยโดนฟรีข้างหลัง กูตายว่ะเอ๊ะเห็นปะแต่มันก็ป่วนได้ก็อย่างที่บอกแหละมันเล่นได้คือ เกมนี้กูกันธงไม่ได้ <laughs> ไม่มีใครกันได้เลย โอเคมาไปเอาธงกันไปเอาธงกัน โอ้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 ไม่อยากอยู่ตรงนู้นนี่ว่าเดี๋ยวไม่อยากอยู่ตรงนู้นงั้นเรามาตรงนี้ โอเคชนะจ้า เรียบร้อย อ่ะก็ถือว่าเล่นให้ดูไปประมาณนี้แล้วกันเกมนี้อาจจะตายเยอะหน่อยแต่ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าไม่มีคนดึงธงให้ก็เลยต้องเล่นแบบบ้าๆแบบนี้บู๊ไปเลยแต่อย่างน้อยอ่ะมันก็ยังเล่นได้ป่ะอ่ะคุณลองนึกใหม่ว่าถ้าเกมนี้ผมเล่นเป็นน้องงูแล้วกัน ถามว่าผมจะดึงธงแบบเมื่อกี้ได้เหรอวะ มันเล่นไม่ได้เห็นไหมดังนั้นเนี่ยนิกะมันเลยเป็นแบบตัวที่พลิกแพลงได้ดีจริงๆจริงๆแบบไม่ได้ล้อเล่นนะเว้ยมันพลิกแพลงได้โอเคก็มันไม่มีวิ่งอ่ะงั้นกูก็ต้องเล่นวิ่งแทน เห็นป่ะมันไม่มีหมัดโอเคงั้นกูบูให้ได้แต่ว่าถ้ามีสายวิ่งมาดึงให้โอเคงั้นเดี๋ยวกูเล่นเป็นโล่เลย มันเล่นได้หลายแนวมากนะครับ ชัดเจนนะอ่ะหวังว่าคลิปนี้น่าจะเคลียร์เนาะว่าควรมีหรือไม่ควรมีแล้วก็สุดท้ายแล้วอย่าลืมนะครับนิกะ1เมนได้2เหรียญได้3ซับได้ดังนั้นเป็นไปได้ก็ควรมีติด ID นั่นเอง